ค่าแรงก่ออิฐมอญแดงบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเท่าไหร่ก่อฉาบบ้านหนึ่งหลังเนี่ยค่าแรงประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้พาชมงานตรวจงานก่ออิฐมอญแดงหนึ่งหลังนะครับ ก่อนฉาบต้องตรวจอะไรตรงไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันทำไมถึงใช้อิฐมอญแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูงานกัน ภาพรวมหน้างานก็ประมาณนี้เพิ่งก่อเสร็จนะครับ อ่าเพิ่งก่อเสร็จใช้อิฐมอญแดงนะนะครับ ก็ผมจะสอนตรวจงานแบบบ้านที่แบบยังไม่ค่อยเสร็จดีนะครับ อ่า เวลาบ้านเสร็จแล้วอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหมือนหลังอื่นก็จะไม่ค่อยพาไปดูเท่าไหร่เพราะว่ามันดูง่ายครับ อ่า บ้านเสร็จแล้วทาสีกระเบื้องประตูกระจก อ่า พวกเนี้ยมันเช็คง่าย แต่ว่างานพวกเนี้ยนะครับ งานก่อฉาบงานโครงสร้างพวกเนี้ยนะครับ ถ้ามันได้ฉาบไปแล้วมันก็มองไม่เห็นแหละนะครับ ข้างในเป็นยังไง งานโครงสร้างนะครับ ถ้าได้เทพื้นไปแล้ว ฉาบแล้วก็ไม่เห็นแหละนะครับ ว่าคานเป็นยังไง ก็เลยจะพามาดูพวกนี้เยอะหน่อย นะครับ อ่ะ นะครับ ตรวจงานก่ออิฐนะครับ สาเหตุที่ใช้อิฐมอญแดงนะนะครับสำหรับผมนะครับ ก็มันคงทนดีนะครับ เจาะยึดอะไรก็อยู่นะครับ อ่า ไม่เหมือนอิฐมอญเบา อิฐมอญเบาเจาะยึดอะไรก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะ ก็ชอบนะครับ ชอบอิฐมอญแดงดูแบบผนังแบบมันแข็งแรงกว่านะครับ นะครับ ดูผนังมันแข็งแรงดี นะ อ่ะ ตรวจงานก่ออิฐนะครับ เบื้องต้นเลยง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องดูคือเอ็นทับหลังต่างๆนะครับ อ่า ตรงไหนที่มีหน้าต่างประตูนะนะครับ เนี่ย ตรงไหนที่มีหน้าต่างประตูต้องมีเอ็นทับหลังนะครับ เอ็นทับหลังด้านล่าง ด้านข้าง ด้านบนนะครับ ต้องมีเอ็นทับหลังรอบนะ นะครับ เนี่ย อย่างประตูเนี้ยนะครับ ประตูบานใหญ่ๆก็ต้องมีเอ็นทับหลังรอบนะครับ ถ้าบานใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องเชื่อมเหล็กกับเอ็นทับหลังขึ้นไปบนอาเซด้วยนะครับ เห็นปะ นะ แล้วแผงก่อทุกแผงเนี่ยต้องก่อชนเหล็กอาเซด้านบน นะครับ แล้วก็เสียบหนวดกุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนะ นะเห็นเหล็กวะ เห็นเหล็กไหมนะครับ เวลาก่ออิฐนะครับ ก็เสียบเหล็กนะครับ เสียบเหล็กให้ชนกับเหล็กอาเซแล้วก็เชื่อมนะครับ ผนังจะค่อนข้างแข็งแรงมากนะ แบบนี้นะ นะครับ อ่า แล้วตรงไหนที่เป็นเสานะครับ เป็นเสาอย่างนี้ ก็ต้องเสียบเหล็กเหมือนกันนะครับ เนี่ย ประมาณสามก้อน เสียบเหล็กสักทีนึงนะครับ ยึดแผงก่อไว้นะครับ อ่า ลองมาดูได้นะครับ ลองมาโยกเล่นอะไรเล่นได้เลยนะครับ ผนังจะค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ ถ้าทำประมาณนี้ นะนะครับ ทุกอย่างครับ ทุกอย่างห้องต่างๆเนี่ย ห้องไหนที่มีประตูหน้าต่าง นะครับ ก็ต้องมีเอ็นทับหลังทั้งหมดนะครับ ก่อชนเหล็กอาเสด้านบน แล้วก็เสียบเหล็กหนวดกุ้งเชื่อมกับเหล็กอาเสด้านบนนะครับ ถ้าทำแบบนี้ผนังจะแข็งแรงมากนะครับ อ่า ถ้าแผงไหนที่ไม่มีหน้าต่างประตูก็ต้องมีเอ็นทับหลัง คาดตรงกลาง แผงไหนที่ความยาวเกินห้าเมตร ก็ต้องมีเสาเอ็นนะครับ อ่า งานก่อก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครดูได้ประมาณนี้นะ ถ้าใครตรวจงานได้ประมาณนี้ผมว่าก็โอเคเลยอะใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่เอง หรือกำลังเลือกหาซื้อบ้านนะครับ อ่า ก็ตรวจประมาณนี้ครับ ง่ายๆ แผงก่อ แล้วก็ก่อนฉาบก็ต้องติดตะแกรงกรงไก่นะครับ อ่า ส่วนใหญ่เขาจะติดกันเนี่ย มันจะแตกพวกรอยเสาประมาณเนี้ย เวลาฉาบไปแล้วนานๆไปอ่ะ มันจะแตกตามรอยเสา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะกรีดร่องเลยนะครับ เซาะร่องตรงนี้ ถามว่าเซาะร่องแตกไหมแตก แต่ว่ามันแตกในร่อง พอแตกในร่องเนี่ยมันมันซ่อมง่ายนะครับ เนี่ย อ่า ปกติส่วนใหญ่จะติดตะแกรงกรงไก่ แต่ว่าบางทีตะแกรงกรงไก่ก็เอาไม่อยู่ครับ ยังไงก็แตกนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตรงไหนที่แบบเชื่อมต่อกันกับเสาเงี้ย มันชอบแตกเวลาฉาบไปแล้วนะ นะครับ อ่า ผมก็ใช้วิธีเซาะร่องเลยนะครับ ตอนแรกก็กลัวน่าเกลียดก็ไม่น่าเกลียดนะนะครับ เวลามันแตกอยู่ในร่องอ่ะ มันซ่อมง่ายนะครับ อ่า ถ้ามันแตกแล้วมันไม่มีร่องอ่ะซ่อมยาก เนี่ยผนังไหนที่ไม่มีหน้าต่างประตูเห็นปะก็จะมีเอ็นทับหลัง อันนี้คือเอ็นทับหลังนะครับ เอ็นทับหลังตัวนี้คือต้องตีแบบนะ ตีแบบแล้วก็ผสมหินใช้ปูนแดงผสมหินผสมทรายหยาบแล้วก็เทนะครับ อ่า ก็จะแข็งแรงนะครับ เนี่ยหน้าต่างเนี่ยก็มีเอ็นทับหลัง เนี่ยครับ เอ็นทับหลัง แล้วเดี๋ยวก็จะจับเสียมนะครับ จับเสียมก็ตรวจความตรงความได้ฉากต่างๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าบ้านใครก่อได้ประมาณนี้ ผนังจะแข็งแรงมาก ผนังแข็งแรงก็ลดรอยแตกร้าวได้เยอะมากนะครับ อ่า บ้านก็จะคงทนนะครับ มาตรวจไม่ยากไม่ยากครับ ตรวจไม่ยาก อ่า ประมาณนี้เห็นไหมทุกจุดเนี่ยข้างหลังมีเอ็นทับหลังทุกจุดเลย หลักๆสำคัญมากนะครับ เอ็นทับหลัง อ่า ก่อชนกับเหล็กอเสด้านบน แล้วก็เสียบหนวดกุ้งนะครับ หลักๆประมาณเนี้ยนะครับ เห็นปะแต่ว่าเสียบหนวดกุ้งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เนี่ยแค่นี้ผนังก็จะแข็งแรงมากนะครับ ราคาก่อฉาบบ้านหนึ่งหลังนะครับ ผมจ้างอยู่ที่ค่าแรงนะ อยู่ที่ แปดหมื่น บาทครับ ก่อฉาบนะ รวมทับหลัง รวมจับเสียม รวมตั้งวงกบนะครับ ก่อฉาบรวมหมดนะ นะครับ อยู่ที่ แปดหมื่น ต่อหลังนะครับ ส่วนระยะเวลาเนี่ยของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันคร่าวๆนะครับ อยู่ที่จำนวนคนนะครับ ผมทำประมาณ สาม คนนะ ก็เวลาประมาณนี้ ถ้าทำเยอะกว่านี้ก็อาจจะเร็วกว่านี้ ถ้าทั้งของทั้งแรงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณแสนสามแสนสี่นะ ก่อฉาบบ้านหนึ่งหลังนะ อ่า ก็จะมีค่าอิฐ ค่าอิฐก็ประมาณ สองหมื่น ค่าปูนฉาบ ค่าเหล็ก ค่าปูนเททับหลังต่างๆนานา ใครสนใจสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกให้นะ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวชี้ช่องทางให้ ใครไม่มีทุนทำยังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง ไม่มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง เดี๋ยวบอกให้นะครับ เดี๋ยวสอนให้ทักไลน์มานะครับไลน์มีตัว at T Thailand W H ฮ่องกงเก้าเก้านะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้เรียนย้อนหลังก่อนก็ได้นะ วันพุธหนึ่งทุ่มมาเจอกัน